สั่งมาแค่เนี้ย จะพอกินที่ไหน นี่แค่เจอกันครั้งแรกนะ เธอก็ขี้เหนียวขนาดนี้แล้วเหรอ แล้วในอนาคตน่ะ ฉันจะพึ่งเธอได้ไหม
คุณแม่อยากทานอะไรคุณแม่สั่งเพิ่มได้เลยค่ะ
ไหนล่ะ ฉันไม่เห็นเมนูหรูๆเลย เห็นลูกชายฉันน่ะบอกว่า เธอมาจากบ้านนอก และยังมีน้องชายที่ยังเรียนอยู่อีกหนึ่งคน
เอ่อ ใช่ค่ะแม่
คนบ้านนอกอย่างเธออะ มาคบกับลูกชายฉัน ก็เพื่อที่จะเอาเงินของครอบครัวฉันน่ะไปส่งเสียให้น้องชายเธอเรียนใช่ไหม
แม่คะน้องหนูหนูดูแลเองได้ แม่ไม่ต้องมาสนใจไว้ใจได้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นนั่นแหละ ฉันเห็นมาเยอะแล้ว ดูของที่เธอใส่สิ ตั้งแต่มาคบกับลูกชายฉันเนี่ย เธอคงปอกลอกไปได้มากเลยนะ
ของพวกนี้หนูซื้อเองค่ะ
ซื้อเองอย่างนั้นเหรอ คนบ้านนอกอย่างเธออะเงินเยอะแยะขนาดเนี้ย จะไปเอามาจากที่ไหน คุย ฟังแม่นะ ผู้หญิงสมัยเนี้ย ดูภายนอกก็ดูดีอะ แต่แท้จริงแล้วอะ ทำงานอย่างบ้า น่าอับอายขายขี้หน้า เงินที่ได้มาก็สกปรก จะหาแฟนทั้งทีอ่ะ เราต้องรู้ภูมิหลังของเขานะ แม่ว่าแอนลูกข้างบ้านเราอ่ะก็ดู perfect ดีนะ ทำงานบริษัทใหญ่โต ทั้งสวย ทั้งดูดี เงินเดือนเป็นแสนไง ไม่เหมือนกับใครบางคนแถวนี้ เออ แม่ว่าแม่โทรหาแอนให้มาที่นี่เลยดีกว่านะ กุ้ยจะได้ลองคุยกับเขาเอง
ครับแม่
งั้นหนูไปก่อนนะคะ
จะรีบไปไหนล่ะ รออยู่พบแอนก่อนสิ เธอจะได้เห็นกับตา ว่าแอนกับเธอมันต่างกันขนาดไหน ต่อไป เธอจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับลูกชายฉันเอง
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
อ้าวแอนมาแล้วเหรอลูก นี่เธอขยับไปหน่อยสิ ไม่เห็นเหรอว่าแอนเข้ามาแล้ว นั่งเลยจ้ะแอน
คุณแม่คะ คนนี้คือ
หลานสาวของแม่เองละจ้ะ เป็นญาติห่างๆกัน
มารับหน่อย
นี่เธอ เสียมารยาทจริงๆเลยนะกินข้าวอยู่อ่ะยังมานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่อีก วางโทรศัพท์ลงเลยแล้วไปเอาน้ำให้ฉันหน่อย รีบๆล่ะ นี่ก็เห็นอยู่ว่าฉันนั่งอยู่ตรงเนี้ยไปไปไปเลย
อ้าวผู้จัดการมาได้ไงคะเนี่ย
อ๋อผมมาช่วยจ่ายค่าอาหารครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะผู้จัดการนั่งก่อนค่ะนั่งก่อน
เจ้านายครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาช้า
ไม่เป็นไร
คุณนี่เอง คุณคือเจ้าของบริษัท
ประธานบริษัท
คุณรู้ไหมคะคุณคือไอดอลของฉันเลยค่ะ แม่คะ แม่กับบอสเป็นญาติกันจริงๆเหรอคะ
เขาไม่ใช่ญาติแม่หรอกจ้ะ เขาเป็นแฟนกุ้ยอะจ้ะ เอิงลูก เมื่อกี้เนี้ยแม่ล้อเล่นนะลูก อย่าถือสาแม่เลยนะ
เราไม่รู้จักกันอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ อีกอย่างฉันคบกับลูกชายคุณแค่ไม่กี่วัน ที่ฉันพามากินข้าววันเนี้ย ก็แค่อยากทำความรู้จักเฉยๆ คุณหง
เช็คบิลแล้วเราก็ไปกันเถอะค่ะ
ได้ครับ
อ่า มื้อเนี้ยแม่ขอเลี้ยงเองนะลูก
ได้สิคะ เมื่อกี้ฉันมัวแต่ฟังพวกคุณคุยกัน ฉันยังไม่อิ่มเลยอ่ะ คุณหง ไปสั่งอาหารมาเพิ่ม
อ่า อยากกินอะไรก็สั่งเอาเลยนะลูก
ฉันมาจากบ้านนอก ไม่คู่ควรกับลูกชายคุณใช่ไหมคะ
คู่ควรค่ะคู่ควร
แล้วเงินที่ผู้หญิงอย่างฉันหามาไม่สะอาดใช่ไหมคะ
อ๋อ สะอาดค่ะสะอาด
แล้วฉันกับเขา เราสองคนต่างกันมากใช่ไหมคะ
ไม่ต่างอ๋อ ต่างค่ะต่างค่ะ หนูน่ะเก่งกว่าลูกชายแม่เยอะเลยจ้า
คุณแม่นี่ หน้าด้านไม่พอ แถมยังตอแหลอีกนะคะ
ใช่ค่ะบอส
ฉันจำได้ว่า ลูกชายคุณแม่ยังไม่มีงานทำนี่คะ บริษัทฉันตำแหน่งรปภ.ยังว่างอยู่นะ
อะไรนะ
อิ่มละ
คนเขากินอิ่มกันหมดแล้วยังจะเสิร์ฟอยู่ได้ อะแล้วนี่เหลืออีกกี่อย่างล่ะ ฮะ8 อย่าง
ไม่ใช่8อย่างค่ะ เหลือทั้งหมด8รอบค่ะ
ฮะ8 รอบ โอ๊ยจะไม่เอาแล้วล่ะยกเลิก
คุณลูกค้ายกเลิกไม่ได้นะคะ พนักงานในครัวทำโอกันหมดแล้วค่ะ
ก้อย แม่จะเป็นลม
แม่ครับ ผมก็จะเป็นลมเหมือนกันนะ